กินมาดามหอมชื่นใจมาดามไหน มาดามไหนบอกมา ใครมาดามของเธอ มาตามหารู้มาดามตามหาเหรอ อ๋อ ตามหาไม่ใช่พี่พวงอาบน้ำแล้ว ว่าไป โอ้นู่นน่ะ วันที่ไปสำนักงานสลบเลยตื่นมารอบดึกอาบรอบดึกนั่นแหละ นิคม ไปยังเนี่ย ไปไปจับไม้จับมือแอดยุทธอา Channel ด้วย ขอบคุณค่ะแอดยุทธขอบคุณมากเลย เติมให้แอดยุทธหมดแล้วเนาะ อะไรอ่ะ อ่ามาแล้วเพลงใหม่มาแล้ว ขอบคุณค่ะ กินเต่าไงแม่ โอ้ยไม่มี ใครจะมีกินเต่า นี่เอนิคมจรันนั่นแหละทำงานกลางแจ้งนู่นนะนะใส่หมวกอะไรอ่ะเขาเรียกหมวกอะไรอ่ะ เออ ผมจับหอมแล้ว <laughs> อ่าใครทำงานกลางแจ้งนะระวังแม่วัวไม่เคยทำงานกลางแจ้งจะบอกให้ เออ สวัสดีครับ คุณนิคม นิคม ไปหาพี่ยุทธอาด้วยลูก พี่ยุทธอา Channel ก็เก็บเหรียญ เอ้ยเก็บชั่วโมงอยู่ลูก หลังคาเต็มหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวดูของยูของแอดยุทธก่อน แอดยุทธเต็มหรือยัง ขอบคุณค่ะพลังเงียบนะคะ ขอบคุณค่ะ แอดยุทธเต็มหรือยัง หลังคาเต็มหรือยัง โอ้เต็มแล้ว โอ้ยไม่ได้ไปชื่นชมเลยนะ เมื่อวานนี้ติดงานนะ เมื่อวานไม่ได้ไปขอโทษขอโทษ โอ้ยเต็มแล้วเหรอ ดีใจด้วยเด้อ เป็นนายพันซะแล้ว เป็นนายพันแล้วขอบใจมากจะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ มามาเที่ยวบ้านนี้บ่อยๆเด้อ เดี๋ยวลมบนไปช่วยเด้อ เนี่ยเมื่อกี้เขาผ่านไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นอีกหนึ่ง อี พี นะ ไปไปติดตามแอดยุทธได้แอดยุทธไปติดตามแอดนิคมเก็บเหรียญละได้ได้หนึ่งร้อยเหรียญละไวมาก ไวกว่าอ่าไวกว่าแม่พวงอีกนะ จะร้านไปยังไปบ้านแอดยุทธแอดยุทธด้วย มีเวลาค่อยไปกัน อย่างน้อยเราก็ไปดูคลิปให้กันเนาะ ตามแล้วครับ โอเค นั่นเลย มิตรภาพที่ดีๆ ไปหมดแล้วแหละ เนาะมิตรภาพดีๆมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต้องไปช่วยกันนะ ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแอดยุทธเนาะ สวัสดีครับจรันจรันจ้าจวาจรันสอที่หกไปไหนแล้ว สอที่หกกลับมาเดี๋ยวนี้เลย ไปยังดูว่าไปหลังบ้าน <laughs> มีขู่ด้วยเด้อช่องนี้นะ โอ้ยังไม่ถึงสิบเหรียญเอ้า ใครพูดอะว่าได้สิบเหรียญแล้วอะใครพูดอะว่านิคมถึงสิบเหรียญแล้วอะ บ้านใครเนาะ ยังไม่ถึงสิบเหรียญเหรออุ้ยถึงว่า อ่ะยังอยู่จะล้านไปหาแอดยุทธอา Channel ด้วยฝากด้วยแอดยุทธก็ฝากกันและกันเด้อ อันนี้ก็เก็บเก็บชั่วโมงเหมือนกันนะเจ้าไปแช่ให้น่ะนางไม่ขึ้น นางไม่ขึ้นนานหรอกแค่สามชั่วโมงเอง บางทีก็สี่ชั่วโมงเองได้สิบเหรียญเองนานใครว่าเก่งอ่ะใครเนาะไปพูดอ่ะ แม่ก็ยังว่าโอ้นิคมว่ามีทักษะเนาะประมาณเนี้ยโอ้มีแม่ยกแม่แม่ยกแม่อ่าแม่อะไรเขาเรียกอะไรแม่ดันแม่ยุอ่ะเนาะประมาณเนี้ยเนาะ ดีใจกับคุณมิแอเนาะอ๋อนิคมด้วยใช่ค่ะ ยังไม่ถึงน่ะ อีกแปดสิบเหรียญ <laughs> โอ้ของแม่ก็ไม่ได้ดูนะ ตั้งแต่งานยุ่งไม่ได้ดูว่าหลังบ้านได้เท่าไหร่ เมื่อวานนี้ไปส่งบ้านเล็ก บ้านเล็กก็ที่จริงอ่ะ ที่เขาแนะนำมาไม่ใช่นะนิคม ของแม่ต้องไปเอา AdSense ใหม่ เมื่อวานนี้ลบตอนที่ยื่นบ้านหลังใหญ่อะมันมีสอง AdSense ใช่ไหมเขาให้เลือก เขาให้ลบอันใดอันหนึ่ง เราก็ลบออกไปเนาะแต่พอบ้านเล็กผ่านอ่ะเขาให้ยื่นอีกทีหนึ่งคนละ AdSense อ่ะ ต้องเริ่มต้นใหม่หมดอ่ะ ไม่รู้จะได้ PIN อันสองหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ หรือว่าถ้าสมมติว่าแม่ส่งงานก็คือบัตรประชาชนเนาะเสียภาษีนู่นนี่นั่นก็สมุดบัญชีนั่นแหละเขาอาจจะลิงก์เป็นเป็นบ้านหลังเดียวกันก็ได้ประมาณเนี้ยเนาะ พูดถึงข้อมูลน่ะนะ อันนี้พูดให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ผ่านแล้วจะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าเออใครมีสองช่องเป็นอย่างนี้นะช่องเดียวเป็นอย่างนี้นะ ช่องแรกก็เหนื่อยมากนิคมเนาะที่เรามาดันกันนะเนาะที่นิคมมาช่วยแม่เนาะ แม่เหนื่อยมากอันนั้นน่ะเหนื่อยมากเพราะว่าเก็บชั่วโมงมันขึ้นสิบสองชั่วโมงไง วันละสิบสองชั่วโมงแม่ก็ผ่านแค่เดือนกว่าๆเนาะแต่บ้านหลังเล็กอ่ะพอแม่ขึ้นวันที่สามสิบเอ็ดได้สองเดือนกับแปดวันก็ผ่านแล้วแต่ตอนนี้เพิ่งส่งงานพ่อหลานไม่อยู่แม่ทำไม่เป็นไง ให้หลานให้หลานลง ให้หลานลงเมื่อวานนี้เอง วันที่สิบแปดนะเมื่อวานเนี่ยเนาะแต่ก็รออีกหนึ่งเดือนเขาอ่ะบางทีอาจจะไม่ถึงประมาณเนี้ยแล้วก็จะ อ่าเราจะดูหลังบ้านบ่อยๆขอบคุณค่ะแอดยูทอาร์ Channel ขอบคุณค่ะน้องลิลินขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้แอบไปดูแต่ไปกดไลค์ให้เลยแหละแต่กระโดดลงไปไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าอ่าเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวชั่วโมงน้องหายเนาะเดี๋ยวชั่วโมงมันจะหายเราไปไม่ได้เวลาเราขึ้นไลฟ์ห้ามไปแว้น